เราทั้งสองจะเห็นเมื่อวันที่ต้องลา เมื่อชีวิตเดินมาถึงปลายทางสุดท้ายต่างคนต่างเสียใจ เมื่อเราต้องไกล กัน จากวันนั้นวันนี้ฉันยังไม่อาจลืม
ไอ้ผู้ชายไอ้ซวย
นี่ป้า ร้านปิดแล้ว ผมจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งนะ ผู้ชายอ่ะไม่ได้เหมือนกันทุกคนหรอก มาเดี๋ยวผมนั่งดื่มเป็นเพื่อน
ใครป้านาย แต่ช่างเหอะมาคนแก้ว ชนแก้ว
เบาๆหน่อยกลับบ้านได้ไหมเนี่ย เฮ้ย นี่ป้าทำอะไรผมเนี่ย
เดี๋ยวนะ คนที่ต้องพูดคำเมื่อกี้ต้องเป็นฉันหรือเปล่า
ป้า ป้าอย่าลืมรับผิดชอบผมนะ
โอ้ยเอาหน้าออกไปเลยไอเด็กบ้า เออ ชุดยังอยู่ครบอยู่คงไม่มีอะไรหรอก อืม อืม สืบคะ คุณจะทิ้งฉันไปจริงๆเหรอ
คุณฟังผมนะ ผมไม่เคยรักคุณเลย คุณเนี่ยมีแค่เงินให้ผมใช้เท่านั้นแหละ อย่ามาทำตัวน่ารำคาญแถวนี้ได้ปะยัยป้า ดูแต่งตัวเขาดิ
จะสูบ
อย่ามายุ่งได้ปะ
เป็นไรไหมครับพี่
นี่นายอีกแล้วเหรอ
บังเอิญจังเลยนะครับ
มาทำอะไรแถวนี้
อ๋อพอดีผมมาทำธุระ ไปเดี๋ยวผมเลี้ยงกาแฟ
นึกไงเลี้ยงกาแฟฉัน
เลี้ยงกาแฟปลอบใจคนแก่ไง
โอ้ยเด็กบ้า
มาเร็วๆสิป้า
รู้แล้ว
โหพี่ เศร้าไปเลย ผู้ชายดีๆอ่ะมีตั้งเยอะ เช่นผมไง
ฉันอายุปูนนี้แล้วจะหาผู้ชายที่ไหนได้อีกล่ะ
พี่ไม่แก่สักหน่อย พี่แค่แต่งตัวไม่เป็น พี่เชื่อผมดิ เนี่ย ถ้าพี่อ่ะอยากให้ผู้ชายดีๆมารักสักคน หรือว่าอยากให้ผู้ชายที่ทิ้งพี่ไปอ่ะรู้สึกเสียดาย พี่ต้องใช้วิธีผม
จริงเหรอ ทำไงอะ
อืม แต่ว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันนิดหน่อยนะ
อะไรอีกอะ
ก็ในช่วงเวลาที่ผมช่วยพี่อ่ะ พี่ต้องแกล้งเป็นแฟนผมนะ
ฮะ
น่า เรามายื่นหมียื่นหมายื่นหมูกัน
ใช้คำ ใช้คำนี้เหรอ
เออ มันก็เหมือนกันนั่นแหละพี่
อืม ก็ได้
ดิว
โหพี่โบ ดูดิวันนี้พี่จูสวยมาก เออ สวยมากจริงๆด้วยอ่ะ
เห็นไหม คนเราทุกคนน่ะ มีคุณค่าในตัวเองทั้งนั้นแหละ พี่ก็แค่ต้องดึงมันออกมาให้คนอื่นเขาเห็นบ้าง เป็นไงคำพูดผมหล่อปะ
จ้า
ไปคุณเข้าบริษัทกัน
สืบ
ไป เดี๋ยวผมไปส่งคุณที่โต๊ะทำงาน
คุณ
ก็เราเป็นแฟนกันไง เรียกคุณ ผม ฉัน ดีกว่านะ
ได้คืบจะเอาศอกนะ ก็ได้ค่ะ คุณ ว่าแต่คุณจะไปส่งฉันที่โต๊ะทำงานทำไมคะ
พอดีผมมาหาญาติที่นี่อ่ะ
มีญาติกับเขาด้วย
คุณก็
ล้อเล่นไป
อ้าว นั่นจุนี่ อ๋อ เฮ้ยหนุ่ม เป็นแค่นักดนตรีกระจอกกระจอกอะ มีปัญญามากินร้านอาหารหรูๆแบบนี้ด้วยเหรอวะ
นี่สืบ คุณช่วยพูดให้มันมีมารยาทหน่อยนะ
แหม คุณพี่คะ หาผู้ชายไม่ได้แล้วเหรอคะเนี่ย ถึงได้มากินเด็กอะค่ะ
แล้วเธอล่ะ หาผู้ชายไม่ได้แล้วเหรอ ทำไมต้องมากินผู้ชายที่เหลือเดนจากฉันด้วย
นี่เธอ ยศ
คุณทำอะไรอ่ะ
เป็นไรหรือเปล่าคุณ ไปเดี๋ยวฉันไปทำแผล ไหนดูสิ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก แค่นี้เอง ไกลหัวใจ ไม่เชื่อ พี่ก็ลองจับหัวใจผมดูดิ
บ้า
อุ๊ย เจ็บนะคุณ
ตกลงจะคุณหรือจะพี่เอาดีๆ
เจ็บจังเลยครับคุณ
เช็ดต่อ ทำแผลต่อดีกว่านะ
คนครับ นี่ยศน้องชายของผม ต่อไปเขาจะมาเป็นรองประธานบริษัทของเรานะครับ เฮ้ยน้องชาย ลมอะไรวะ พาแกมาถึงที่นี่
มาจีบสาวพี่
ฮะ แกเนี่ยนะ
เออพี่ ผมอยากมาทำงานแล้วอ่ะ อยากทำอะไรที่มันจริงๆจังๆสักที
จริงปะเนี่ย งั้นดีเลย แกอะมาช่วยงานพี่ จะได้แบ่งเบาภาระพี่ได้บ้าง
โอเคครับพี่
สืบ ฝน พวกคุณสองคนอ่ะ ถูกพักงานหนึ่งเดือน เหตุผลเพราะอะไร พวกคุณน่าจะรู้ดีนะครับ
จุ เป็นแฟนกับผมนะครับ
คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
เร็วๆสิคุณ เดี๋ยวผมเปลี่ยนใจนะ
ก็ได้ค่ะ
แฟนผมครับแฟนผม แฟนผมครับแฟนผม